ได้เว ได้เวลามา อั่น ย่างตากแดดแล้ว อยู่ตะล่างเรือนหนาวแรง อยู่ยากแรง กำลังเห็นแสงแดดมื้อนี้ ก็ดีอยู่ดอก ให้แดดออกแหน่จักเทื่อ แดดบ่ออกได้สามสี่มื้อแล้ว อั่น อยู่ในร่มก็รู้สึกว่าหนาวหนาว <laughs> ลมมาอั้นอีกแล้วเนาะ ว่าแต่สิบ่อั้นมื้อนี้ อดอั้นบ่ได้อีหลี ย่างมาคอกงัวคือเก่าหั้นล่ะ ย่างตากแดดแหน่ มันจั่งสิบ่เย็น พอ อั่น ฮอดยามหนาวก็ อั่น เริ่มสิป่วยล่ะ แต่ก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เลย อั่น มาย่างออกกำลังกายแถวคอกงัว เบิ่งพ่อเอาหญ้าให้งัวกิน เปลี่ยนที่กันเอาหญ้าให้งัวกิน มื้อวานก็เทิงพ่อเทิงแม่ มื้อนี้ก็มีแต่พ่อ งัวก็กินหญ้าดีดี มื้อนี้ก็มีงัวเป็นหวัดแล้วตัวหนึ่ง <laughs> จั่นแจ่มเป็นหวัด รักษากันแต่เช้าพู้น ฝนก็ตก อากาศก็หนาว งัวก็เลยเป็นหวัด คนก็มาเป็นนำคือกัน คนกับงัวส่ำกันเลย <laughs> กำลังกินหญ้าได้ ไก่ก็มากินหญ้าเป็นหมู่งัว ไก่ก็กินหญ้าดีดี ตอดเอาแต่หม้องเศษมันดอก นั่น เขี่ยอยู่ <laughs> เขี่ยแบบม่วนม่วนเลย ดอกห่าก็กินหญ้าดีบ่ค่อยคือกัน อยู่ อั่น หน้าเปียกจนว่า สงสัย อั่น พ่ออาบน้ำให้ว่างหั้นบ่จักคือ หรือทำแต่ความสะอาด ในคอกบ่จักก็บ่แน่ใจคือกัน เพราะว่าตอนนั้นบ่ได้มาถ่าย มาถ่ายตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่าง จั่งได้มาถ่าย เพราะว่าตอนนั้นร่างกายยังบ่ทันได้พร้อมปานใดหั้นนะ พู้น งัวเฮ็ด ดื้อโพดดื้อโพงัวก็ดาย หม้องนี้ก็เป็นหม้องของ อัน <laughs> กำไลเกือบลืม อัน ชื่องัวเนาะ มาอยู่นำโดนหนึ่งก็ลืมชื่องัวมันก็เป็นไปได้ยากแล้ว ก็แปลกแปลก ฝุ่นก็ลดน้อยลงแล้วจ้ะ เพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นจ้างให้ อั่น คนมาเอาไป สิบ โอ้ ยี่สิบห้าสอบหรือสิบห้าสอบนี่ล่ะ ฟังได้บ่ชัดปานใดมื้อวาน นี่เหลือน้อยลงละ พู้น ไก่ <laughs> มากินนำงัวตลอด มาวนแต่นำคอกงัว บ่แม่นไก่เจ้าของเลี้ยงดอกจ้ะ ไก่คนอื่นมันมักแต่สิมาเลาะแถวนี้ เข้าไปบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าทางเละ เข้ายาก หม้องนี้ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ งัวมัน อั่น เอาลง มันกินหญ้าบ่ถนัดเนาะ เพิ่นกำลังหยับรางมื้อวานน่ะ มันจั่งรู้สึกว่ากว้างขึ้น กินง่ายขึ้น ตั้งแต่ยังบ่ทันได้หยับรางก็กินลำบากเติบอยู่ พู้น แดดแรงมื้อนี้ แต่ก็เฮ็ดให้อุ่นอยู่ดอก <laughs> ไคกว่าหนาวอยู่ มื้อวานหนาวจนว่าสิอยู่บ่ได้ เบิ่งงัวบ่ค่อยสบาย <laughs> กินหญ้าดีดี สงสัยใกล้สิเซาดีแล้วบ่จักคือ มื้อนี้เข้าไปใน อั่น คอกทางนี่บ่ได้ <laughs> เพราะว่าทางเละแรง แม่กับลูกเพิ่นกินคู่กัน สามคู่ แม่กับลูก พู้น ลมก็มาละ เข้าร่มมาก็เย็นเย็น จักสิอยู่จั่งใดเนาะ คันแดดแรงหลายมันก็ร้อน ลมก็ดีอยู่ดอก แต่มันหั้งแดดร้อนหลายกว่าลม ก็เลยหลบมาอยู่แบบนี้ล่ะ ว่าแต่สิร้อนแบบพอดีพอดีติ ตอนนี้มันร้อนแรง สงสัยมื้อแรกบ่จักของแดด มันก็เลยแรงผิดปกติ แดดก็ร้อนเลยบ่กล้าออกไปทางนอก เข้ามาในคอกคือเก่าดีกว่า <laughs> พู้น กินดีดี โอ้ หมาล่าย้ายหม้องแล้ว <laughs> กำลังเห็น หมาล่าย้ายหม้องมากินนำเอื้อยจั่นแจ่มแล้ว บ่ย้านติดหวัดบ่ฮึ คือมา <laughs> <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ งัวอันภูมิคุ้มกันมันดีอยู่ งัวบ่แม่น อั่น งัวพันธุ์ดอกจ้ะ เป็นงัวกลาง บ่แม่นงัวพันธุ์ใหญ่ก็เลยติดหวัดได้ยากเติบอยู่ มาละ กินดีเนาะมึง <laughs> พู้น กินดีจนว่าหญ้าเกาะถึงหัว ย้านบ่เห็น <laughs> เอาหญ้าให้งัวกิน <laughs> พู้น ลมก็เย็นเย็น เป็นตาเป็นหวัดบ่เซาเว้ย <laughs> เป็นหวัดแล้วเซายากแท้ใดนี่ บ่ต่ำกว่าสองมื้อนะ บางเทื่อก็ครึ่งมื้อเซา ก็แล้วแต่อารมณ์ อารมณ์ของหวัด พู้น ลมพัดแต่แซวแซวอยู่ ไก่ไผบุนี่ตัวนี้ มักมาตอดหญ้าดีดี มือก็สั่นสั่นแหน่เด้อจ้ะ ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เบิ่งงัวกินหญ้า งัวน้อยกินหญ้าดีดี อีกบ่โดนหลังก็สิเป๋แรงเดะบัดนี้ ท้องก็สิสวด บ่มีมื้อใดที่กินหญ้าบ่ดีเนาะ กินหญ้าดีแรงแรง งัวอยู่ในคอกนี่กินหญ้าดีคัก พู้น <laughs> มีแต่โต อั่น ย่ำหญ้าคักคัก ย่างไปไกลกว่านี้บ่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเละเบิดแล้ว บ่เละนี่ก็คือเป็นบางหม้อง บางหม้องก็เละนี่ คือในคลองนี่เละแรง บ่มีหม้องไปแล้วล่ะจ้ะ ลงมาหม้องเก่า สิข้ามไปทางแม่กำไลก็บ่ได้ เพราะว่าคลองคือใหญ่แรงนะ ก็เลยมาอยู่ อั่น หม้องเสากล้วยอยู่ <laughs> เป็นงัวที่ <laughs> ใหญ่กว่าหมู่ในคอกนี้เลย พู้น ปานว่าช้างตัวหนึ่งพู้นล่ะ <laughs> กินดีคัก พู้น ดอกฮักก็บ่แพ้ไผอีหลี เล็มหญ้าตั้งแต่ตื่นขึ้นใหม่ใหม่พู้น มีแต่งัวตัวนี้ล่ะจ้ะที่บ่ค่อยฮ้องกับหมู่ปานใด สิหญ้ามีหรือบ่มีก็เงียบกริบเลย บ่ได้ยินเสียงฮ้องเลย แต่เป็นยาม อั่น หมู่หนีก็บ่ฮ้องคือกันล่ะ ก็เงียบคือกัน บ่รู้ว่ามันเป็นอารมณ์จั่งใดเนาะ <laughs> แต่แม่นยามหมู่มาซนนี่ก็คือพยายามแก้แค้นคืน ก็ไป อั่น แก้แค้นตัวที่บ่ได้ซนนะ หรือมัก อั่น งัว อั่น หรือมักตัวมันซนบ่จัก คือก็บ่รู้คือกัน มักถูกเขาซน มักถูกเขาอันนี้นะ มาฮอดหม้องแม่กำไลล่ะจ้ะ <laughs> เพิ่นกินกับลูกเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ซะหญ้ากับลูกเพิ่นเนาะ โอ้ เฟืองแหมบ่แม่นหญ้า <laughs> โอ้ กินหลายหลาย ใหญ่เร็วเร็ว แต่ขอให้ใหญ่กว่า อั่น แม่มึงก็แล้วกันเด้อ <laughs> อย่าเตี้ยส่ำแม่ พู้น แม่เทิงเตี้ยเทิงมักซนเดะนี่ ซิดดีพร้อม <laughs> แม่กำไลซิดดีดี คันซิดบ่ดีก็คือสิบ่แม่นดอก ซิดดีตั้งแต่มามื้อแรกพู้น มาฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังซิดคือเก่าอยู่ ว่าแต่สิ อั่น ว่าแต่แม่นยามอยู่โดนไปสิ อั่น ชินกับคนก็แฮ่งคักกว่าเก่า ตอนนั้นก็ถูก อั่น พวกแม่ตีกับขาเขียดต้องครึ่งมื้อพู้น กว่าสิเซาเคียดก็ต้องโดนหนึ่ง จนว่าได้อันนี้เอา ได้ อั่น เอาใจ โดย อั่น เป็นพิเศษนะมื้อนั้น เป็น อั่น งัวที่เคียดเป็นแรง แต่แม่นยามเจ้าของ อั่น เตะคันบ่คิดแหน่เดะ <laughs> กินดี สิพาไปเบิ่งแม่ของหมาล่าบัดนี้ แม่หมอนทอง <laughs> เปื้อนคักท้องเพิ่นน่ะ กินหญ้าดีดีคือกัน กินหญ้าส่ำกันเลยกับลูก กินหญ้าดีแรง พู้น <laughs> อันดอกรัก เหยียบขี้เจ้าของ โอ้ย เละคักเละแน่ ทำความสะอาด ไป อั่น ครึ่งหนึ่งตั่วหนิ บ่ได้ทำเบิดทุกหม้อง มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ มา อั่น เบิ่งในคอกงัวนำเนาะจ้ะ มันย่างออกกำลังกายพร้อม ตากแดดตากลมแหน่จักนิดหนึ่งก็คือสิบ่เป็นหยังดอก ถึงสิมีป่วยแหน่นิดหนึ่งก็ตาม เทิงแดดเทิงลมมันก็อาจสิเฮ็ดให้อบอุ่นแหน่จักนิดหนึ่ง มันจั่งสิบ่ร้อนแรงนะ พอย่างตากได้อยู่ แท้แท้สิย่างตากบ่ได้เลยแดดนี่ เพราะว่ามันร้อนแรง ร้อนเกินพิกัด ร้อนโพดร้อนโพ ร้อนเอาเหลือ <laughs> ร้อนแบบที่ว่า อั่น บ่คิดเลยว่ามันสิร้อนปานนี้นะ ร้อนเกินไปมันก็บ่ดีคือกันเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่